กับโอวัลตินเบิ่งนะเบิ่งกันลืมเบิ่งเฮาก็เลย กาแฟเนาะ แนวที่ชื่นตานอนนี่แหละพี่น้องผู้เฒ่าจักผู้เฒ่าผู้หนุ่มก็กินนำกันนั่นแหละ อันนี้ขนมลูกอม แล้วก็อันนี้ยังไง อันนี้ในหมักตะเวน นี่แหละอ่ะ ทำบุญนำพอตู้เพิ่น นี่อันนี้ของ
โดย
น้องเมฆเด้อ
อันนี้ของน้องเมฆ
ทำบุญนำพ่อตู้1
โดย
ล้านกีบ ของเอื้อยอันน่ะปานนี่ เพิ่น
อืม
ที่เฮาไปหาเพิ่นอยู่เวียงจันทน์นั่นแหละ
โดย
โดยอ่ะไม่เท่าอ่ะ โดยเพิ่นแน่
แห้งเด้อมาช่วยพ่อเฒ่า ทำบุญทำทานนำกันให้ลื่นในน้องทองไหลเข่าเด้อ ให้อยู่ดีมีแห้งให้ขึ้นให้เกินฉากลูกพุกขึ้นเรียกลูกเรียกเต้า ให้หังให้มีให้ขึ้นให้เกินและฉากซ้ำนี่ให้มันขึ้นกว่าเก่าเงินไหลน้องทองไหลเข่าเด้อลูกนะ
โตพี่น้องเนาะ เอา กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่คู่สู่คนเนาะพี่น้องเนาะบ่ว่าสิอยู่ในและก็ต่างประเทศพี่น้องก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่เตียงทอง channel คือเก่าพี่น้องเนาะมื้อนี้บ่เตียงก็ หลังจากมาตาบ้านเพื่อนจอยหรือว่าเพื่อนแตวพี่น้องเนาะ เราก็สิเข้าไปปูนพี่น้องเอ้ย บ้านอาจารย์ลาวเนาะ บ้านไผ่เมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขตพี่น้องเอ้ย ห่างจากบ้านสาวแตวนี่ประมาณ 50-60 กิโลพุ่นนะ ไกลเติบอยู่เนาะเฮามา เดินทางมาใกล้สิฮอดแล้วแหละพี่น้องเอ้ยพอดี มื้อนี้เป็นมื้อบุญแจกข้าวของพ่อเฒ่าเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ พ่อเฒ่าอาจารย์ลาวเฮา บ่เตียงก็เลยซื้อน้ำอัดลมน้ำแฟนต้านี่แหละ8แพ็ค ไปโมทนาทำบุญนำ อาจารย์พี่น้องเงินบ่เตียงเองนี่แหละอันนี้เนาะ เพราะว่าหมู่คู่ก็ได้จากซอยหมู่ซอยพวก พี่น้องเอ้ยเนาะ หมู่พวกก็ซอยกันยามนี้แหละถ้าบ่ซอยยามนี้ก็จักสิซอยกันยามใดพี่น้องเอ้ยเนาะ ยามมีเวียกมีงานนี่แหละแล้วก็โอวัลติน แล้วก็ กาแฟ4ซบ6ซบแล้วก็ลูกอม ในนี่ ลูกอมลายอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ เบิดล้านปลายเพิ่นนี่ก็ได้ ประมาณ 2,000 กว่าบาทซื้อเบิดนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ เอาไปซอยหมู่ บ่ฮู้ว่ามีไผไปนี่แล้วทีมงานนะพี่น้องเนาะ ก็ไปเบิ่งนำกัน ไปบ้านนี้ เดี๋ยวมันสิเด็กสิเดินพี่น้องเพื่อกลับอีกก็ไกลเติบเนาะ พูนเข้าไปในพู พี่น้องจักสิมีหม่องจอดรถได้บ่ไปเมื่อนั้นก็จะขมอมนี่เนาะ หม่องจอดรถจอดล่างก็ได้พี่น้องเอ้ย ไปเดินทางไป เฮือน งานบุญอาจารย์เล่านำกัน พี่น้อง โอ้ย พี่น้องเอ้ยไป ใส่ ทางก็จะโจ้หอมๆ โจ้ พี่น้องเอ้ย จึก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  อยู่ตรงนี้บ่ อยู่นี่เลยเนาะ โอเค แป๊บนึง โอ้ยเด้อแป๊บนึงเด้อ ทางก็จังหอมหน่อยจังหน่อย เนาะ หักไปตรงไปหมดเลย <laughs> ฮะ บอ พากันเบิ่งยังนี่
โดย
โอ้ยนั่นเลย ไปเอาเข้ารถก็ได้
ตรงนั้นมาแล้วบ่
มาตามมาก็ตามกันมาโดย
โดย
เอาเข้าในกันก็ได้เดี๋ยวสิหมูน้ำเมเพิ่น
โดย
โธ่
อ๋อโธ่
โดย พากัน
มาแต่งานบ่
มาแต่บ้านสะจ้อยเพิ่นแล้ว
โอ้ ก็บ่ได้ไปพี่น้องเอ้ยก็ติดเวียกคือกัน
แม่นว่าบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง โอ้ย
ในเลยก็ได้
พากันเบิ่งหยังเด้บานนี่
ถอดเสียงก็ได้แป๊บนึงเด้อ
โอ้ หมอลำเรื่องบ่โอ้ โอเคโอเค โอ้โดยโดยโดย สบายดีเด้อ
อันนี้บอกว่าเตียงในโทรศัพท์
โดย
แม่นแล้วอันนี้แล้ว จริงๆมาดิ
บ่
ไหน มีแต่น้ำบ่
เตียงบ่เตียง
แม่นมัน8แพ็คนะเฮ้ยมีว่า
เจ้าเด้ไป
แล้วเนาะ
โดย
โอเค โอเคโอเค ตัว ไปพี่น้องเลย ฮอดเรียบร้อยเนาะ คนก็ บ่ค่อยมีปานใดพี่น้องเอ้ยเพราะว่า ยามเวียกยามงานเนาะ โต นี่ทางแผนกแม่ครัว นี่เนาะ โต <laughs> โดย พากันเบิ่งหมอลำเรื่อง หมอตลก
เบิ่งตลกนะ เบิ่งตลกตะเล็กมาเข้ากองบุญนำกันแล้ว
มาพี่ก็ได้ โอ้ เอาแบบนี้เลยเนาะ เอาไว้ตารางเฮือนเลยพี่น้องเอ้ย
แม่นแม่นแม่นเพราะว่าเฮือนหลังนั้นก็มันแคบแหละ เลยแบบบ่ได้เอาขึ้นไป ปะอยู่นี่
ใส่ตู้เมย์คนนี้ใช่ไหม
เข้าห้องน้ำอยู่บ่ เพิ่นเข้าห้องน้ำ
บอกแล้วเห็นแล้วเข้าห้องน้ำกันแล้วออกมาก่อนแล้วเนาะ เห็นว่าก็จะไปเร่งแล้วได้ โอ้ย คนเข้าห้องน้ำอยู่ โอ้
เชื่อเท่าไร
นี่คือกันนี่
แม่นแล้วน่ะ ย่างไปอันเบิ่งหันเบิ่งนี่ที่เราก็ได้ พี่ย้ายมานั่งพี่
โดย
สวัสดีพี่น้องเลยเด้อ
นั่งก่อนโอ้ย
เพราะพี่มานั่งพี่เจ้านะ
พร้อมหน้าพร้อมตาเลยเนาะ
สวัสดีพี่น้องเลยเด้อ
โดย
สวัสดี
อาจารย์เนาะนี่คือไผเด้นี่เนาะ
คือบ่ คือว่ายังไงวะ
คือ เรื่องไงโอ้
เฮ็ดเวียกบ่ถอยเด้พ่อใหญ่ มันเราเนี่ยโอ้ยบ่ให้เลือพวกอัน
คือพ่อเนาะ
ค่อยว่า
แม่นคือพ่อ แต่ว่าตู้เมนี่ที่คือลูกเจ้าเนาะ ลูกผู้น้อยนี่เนาะ พ่อชัยนี่คือได้นี่
คืออันพ่อชัยน้อยๆคือกัน
โอ้ย
แม่มันน้อยจี ลูกผู้น้อยใช้ ลูกหลานเหรอวะ
ลูกเขา
มื้อนี้มื้อตั้งเนาะ บื้นตักบาตรบ่
โดยแม่นแล้ว
โอ้ พี่น้องเอ้ย เฮ็ดแบบเรียบง่ายเนาะพี่น้องเอ้ย ยามเวียกยามงานนี่
แม่น
มีคนแหละยามเวียก
ก็บ่ได้หลายบ่ได้ดอกคือแบบ
ตัวจริง
บ่นั่นบ่ได้
บ่
เบิ่งแต่ในคลิปที่ผู้เฒ่า
คลิปแล้ว บ่เห็นจักเทื่อแล้ว
มือปรุงศพก็มาอยู่
บ่ได้เห็นบ่บ่จักแล้ว
เห็นแต่น้องลาวก็คือลาวได้ น้องหรืออ้าย
น้องชายพ่อน้องชาย
น้องชายเด้เบาลีน้องชายเด้เราก็โตใหญ่
เจ้าก็บ่อันนี้มีอีหลีล้อเนาะบ่สิเจ้าไปหั่นเนาะ
อีหลีแล้วผู้ใดแสดงเอาได ของแท้นี่แล้ว
ก็บ่มีบาด โอ้ยกูอยู่ใกล้ดิ
เดี๋ยวให้
เสียหม้อให้บ่
เป็นยังว่าถ่ายแล้วหายถ่ายเอาเพื่อน เห็นว่ามีหมอมีแหกเพื่อนว่า
บ่ได้ได้ตัวบ่ได้
ตัวบ่ได้
อันว่าอยู่ใกล้อยากเอาให้ข้าเจ้า
อ๋อ
อยู่ใกล้เหรออยากเอาให้ข้าเจ้าหั่นดิ ว่าข้าเจ้าก็บ่มีอีหลีหรอกว่าอันนี้
บ่มีอีหลีหั่นแหละ
ข้าเจ้าสัมภาษณ์ดอกเนาะหมอสิแกงก็บ่มีถ้วยก็สิตักก็บ่มี
โดย
ก็ผู้งามก็งามเนาะผู้สาว
มันก็มีผู้งามผู้ขี้ร้ายคือกันนั่นแหละ อยู่ใส่ก็ได้
เองเบิ่งเองให้
มาเบิดบ่มื้อนี้น่ะทีมงาน
จักน่าจะบ่เบิดแต่ว่าหากกันหลายเติบอยู่กำลังตามกันมาเนาะ อันนี้ก็เด้อตู้เมเพราะอันนั้นพอเด้อเฮาอันนี้ก็น้ำของเฮาเองนี่แหละ เดี๋ยวจะเผาคนใจเย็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 น ใจเย็นใจเย็นคือน้ำลวกไก่นี่ กับโอวัลตินเบิ่งนะเบิ่งกันลืมเบิ่งเฮาก็ กาแฟเนาะ แนวที่ชื่นตานอนนี่แหละพี่น้องผู้เฒ่าแต่ผู้เฒ่าผู้หนุ่มกินน้ำกันนั่นแหละ อันนี้ขนมลูกอม แต่ก็นี่ครับ อันนี้นายหมักตะเวน นายหมักตะเวน โอเคสี่ศพครบแล้ว ลืมเบิ่งนะครับก็ซื้อในวินิมาร์ทจนว่าเขาให้บ่ครบ กับน้ำอัดลม8แพ็คเนาะ โอเคโอเค อ่ะ อันนี้ก็ ของเฮาเองนี่แหละซื้อมาซอยประตูเพิ่นเด้อเพิ่นเด้อกับซอง นี่แหละอ่ะ ทำบุญนำพอตู้เพิ่น โดยน้องเมฆ
ให้ขึ้นไปมาหนาได้เลย มีเงินทอง
เอาไม่เห็นแล้วนี่
ว่าบ่ค่อยเป็นดอก
เป็นหยังเป็นหยัง
เอาว่าโลด
ว่าบ่เป็นไปแล้วเนาะคนบ่เคยเว้าเด้เว้า
เออ
มา
โดยว่าวแล้วแหละอวยพรให้ลูกชาย
ให้ห่างให้มีเมื่อหนาให้
โด ย
แห้งขึ้นกว่าเก่าแล้ว
อืม
ให้ร่ำให้รวยบ่ช่วยจักเถื่อ
สาธุ
โดย
สำนั่นก็ได้แล้ว
โดย
ให้ห่างให้มีให้อยู่ดีมีแห้งกับพ่อแหละเนาะ
อืม โดยแต่พอแห้งแล้วแห้งเราบ่เคยออกกล้องแบบจริงๆจังๆจักเทื่อ
ดีมีแห้ง
เออ
แม่นมีแต
เอ้ยลูกยูทูบเบอร์เชื่อ
่ แม่นมีแต่ลูกยูทูบเบอร์ซื่อๆได้เข้าแต่ป่าแต่ดงหมดแล้วเรา
อ่า
โอ้ยเราเฮ็ดเรียกบ่ได้ว่า
เออ
คำหนึ่ง
เออ
ติดอ่างติ
โดยพี่น้องเอ้ย
โดย
เราเป็นหยังนี่เนาะ เมียเราเป็นหยังอยู่
แล้วอันนี้อันของเฮาแต่ว่าอันมันมีอีกอันน่ะเดี๋ยว 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อันนี้อันน่ะ1 ล้านกีบ ของเอื้อยอันน่ะปานนี่ เพิ่น
อืม
ที่เฮาไปหาเพิ่นอยู่เวียงจันทน์นั่นแหละ
โดย
เพิ่นฮู้ข่าวเพิ่นก็ได้ฝาก มาทำบุญนำ
อืมเอ้ยบ้านนี้เนาะ
เนาะ
เอามาให้ว่า
แม่น
โดย
โอโตก็ได้
โดย
โดย
โดยอ่ะไม่ทราบอ่ะ
เออ
โด
โดย
ย
ใหม่เอามาใส่
โดยอวยพรให้อันเอื้อยบ้านนี้
อวยพรให้เอื้อยบัดนี้เพิ่นนี่
โดย
เอื้อยบ้านนี้ใช่ป่ะ
โดยเอื้อยบ้านนี้บ้านนี้
บานนี้
บ้านนี้
บานประตูนี่บานนี้
บ้านผักกระตู
เอื้อยบ้านนี้
เอื้อยบ้านนี้
เอาไว้ โดย
ให้ร่ำให้รวยมาให้ช่วยจ้าเถื่อ
โอเคโอเค
อันนั้นก็ได้ปรารถนาให้ได้แต่เงินแต่ทองเด้อให้เพื่อนอยู่นี่มีแห้ง
สร้างลูกปุ๊กขึ้นให้อยู่ดีมีแห้ง ให้ร่ำให้รวยหาเงินหาคำก็ให้ได้
หาเงินหาคำให้หลั่งไหลมา
เงินไหลนองทองไหลเข่าเด้อมาช่วยบุญช่วยทานก็ได้ทำบุญทำทาน
ให้ห่างให้มีเมื่อช่วยบุญช่วยศีล
ให้อยู่ดีมีแห้งแหละบาทนี่
ตัวเป็น
ให้ร่ำให้รวย
หวยมานั่งพี่เป็นยัง
ให้ช่วยจัก
เออ
เสียตุ
เทื่อ
คนเว่าเฒ่าเจียเราเว้าเราอวยพรเป็นได้เฒ่าเจีย
คือคักแท้
โดย มาพี่เฒ่าเจีย
ยังบ่ได้ไปจาก
เอออย่าเข้ากล้องโดยมา
เอาไม้ให้เราเนี่ยเอาไม้ให้เราเนี่ยฮะ
มา นี่
บ่ได้บาทนี่
นี่เอาบาดนี้เอา
แล้ว สาวหยัง
สาปะบานนี่บานนี่
เอ้ยบ้านนี้ เอ้ยบ้านนี้
สาวบาทนี่
โดยผู้
โดย
เอออ้าวสาวบาทนี่ก็ให้
แม่เฒ่าเจียแล้วรอด
อวยพรให้เพิ่นแน่
อยู่ดีมีแห้งเด้อมาช่วยพ่อเฒ่า ทำบุญทำทานนำกันให้ลื่นในนองทองไหลเข่าเด้อ ให้อยู่ดีมีแห้งให้ขึ้นให้เกินฉากลูกปุ๊กขึ้นเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้า ให้หังให้มีให้ขึ้นให้เกินและฉากซ้ำนี่ให้มันขึ้นกว่าเก่าเงินไหลนองทองไหลเข่าเด้อลูกนะ
สาธุ
อ้าวอยู่ดีมีแห้งแหละบาทนี่ไปบ่มามาบ่ของเด้อ
โอ้ คือแล้วเปล่าเนาะ
บ่ได้
คนเก่าเนาะ
มาแล้วไป
นะ
ถ่ายเอาเองนึกว่าพอบัตร
ถ่ายเอาบาทนะ
เข้าได้บัดนี้น่ะไปเบิ่งเจ้าของเด้อบัดนี้เด้อ
ว้าย ปะโทษจะไปให้คนเบิ่งได้
เอาเห็นแล้วบัดนี้เฒ่าเจียเห็นแล้วเบิ่งเฒ่าเจีย
เออ
เห็นแล้วบัดนี้เจ้าก็มาเบิ่งเองรอบบัดนี้
เอาเบิ่งแต่คนอื่นแล้วก็เบิ่งเจ้าของนี่ล่ะบัดนี้
อืม
โอ้ข่อยเห็นในโทรศัพท์ข่อยบอก
ในโทรศัพท์เจ้าแล้ว
นั่นแหละบาท แถว
สัตว์ที่แล้ว
เว้าเป็นอยู่บ่
เว้ยม่วนจะจ้อยอยู่ ส่ำนั่นแหละ
มันบ่เป็นแล้ว
เฒ่ามา
โหแล้วเฒ่าแล้ว
บ่ว่า
71แล้วแม่มัน71
โอ้ถือว่านั่นเนาะ
ยังหนุ่มอยู่เนาะ
70ปลายเลยยัง
70ปลายมีแต่อยากเป็นวิน
ยังแข็ง
เฮ็ดเวียกปัดโท
บ่ ดำหน้าเกี่ยวข้าวได้สบายบ่
ฮะ
ดำหน้าเกี่ยวข้าวยังได้อยู่
เกี่ยวข้าวบ่ได้ปีนี้ดำนาก็บ่ได้ลูกบ่ให้เฮ็ด
ปลูกข้าวปลูกหญ้าแผ่นลูกให้ปลูกกับปลูก
ลูกบ่ให้เฮ็ดก็เฮ็ด สิ พักขายอยู่คูเชา ได้ดอกเถื่อ2-3 แสน
โอ้ยโอ้
แม่นแล้ว
เอาแล้วหันกัน
เก่งอยู่แล้วเนาะ
ว่าเลยเราได้ เจ้าก็ได้
ลูกว่าเฮ็ดก็เฮ็ด
มีแต่ผู้เฒ่าในคุ้มนี่แหละ บ่ได้มีคนอื่นคนไกลดอก
มาตุ่มมาโฮมกันเนาะ เฮ็ดได้พี่น้องเอ้ย น้องนั่นก็ อันนี้ของน้องเมฆเด้อ
อันนี้ของน้องเมฆ
เอา
ทำบุญน้ำพุตุ
นางเมฆ
นี่น้องเมฆนี่น้องเมฆ
น้องเมฆ
นี่มือกล้องนี่
อันนี้บ่
โดย
ให้อยู่ดีมีแฮง ให้โชคให้มานให้นั่นจักเถื่อหาเงินหาทองให้มันได้ให้ร่ำให้รวยให้ช่วยจักเถื่อ
โดย
ไปบ่มา
ไปบ่มาบ่ของแล้วเนาะเฮ้ย
สำบายหาเงินหา
หาเงินหาคำให้ห่างมีไปเมื่อหน้าร่ำรวยขึ้นก็เกินโลด
สาธุ
โดย
หัวอย่างเดียวประตู
เราบ่ค่อยว่าดอกสพ
ยิ้มไปเปื่อยอยู่
โดย
โดย
ว่าแล้วอ่อยาก
โอเคแล้วชนะเนาะมีแต่ว่าเดี๋ยวจะออกนั่งถามหมู่อยู่นอกพุ่นแหละ
โดยออกไปนั่งถ่ายอยู่นอกพุ่นละเนาะให้
นั่นเป็นตู้เพิ่นเบิ่งมาตลก
เบิ่งตลก
ยันกวนเพิ่นพี่น้องเอ้ย
ไปออกไปถ่าย
โอเคอ่ะนี่ก็
นั่งถ่ายอยู่นอกของเฮา
ต้มสู่กันกิน
อันนี้ ต้มดูแล
โอวัลตินกาแฟ
อันน่ะกระพงกาแฟ
พอได้บ่นั่นได้เนาะ
แกง่วง
โดย บืนไปเกี่ยวเข่าแห้งแล้ว
แห้งแล้ว
นอน
ยังบ่แล้วบ่
หาจนว่าทั้งนี้ยังบ่แล้วนะ
ว่าชุบเจ้าแหละ
โอเคสนะ โต นั่นฉะนั้นก็พี่น้องทีมงานยังบ่มา
นั่งท่าอยู่นี่แหละเอากัน
นั่งอยู่นี่แหละ มายังบ่มีไผมาอยู่ พี่น้อง โอ้ย เพิ่นก็สอนกันมันแตกหน่อยเนาะ
มันแตก
แตก อ่ะพี่น้องเอ้ยเฮาก็ท่าทีมงานก่อนจักหน่อยบัดนี้แหละก็
ซ่อนรถนั่นละโดย อ๋อมาเลย
มาเลยไป
เดี๋ยว บอกกุ้งไปซะเนาะไปให้ไปบอกอันให้ชุมนั้นไปจอดมองเก่าหั่นแหละ มองชุมเคยไปจอดหั่นแหละเพราะว่าจอดอยู่นี่ก็เนาะ บ่มองหันไหม มองเคยจอดพุ่นละ
บ่แม่นบ่แม่น
โอ้รถไผนี่
มามีเจ้าเชาวขอเจน
เออเข้าใจ
มาแล้วพี่น้องเอ้า บ่ได้คิดว่ามาพุ่นโพมาพี่เนาะ บ่คิดว่าตารถเจ้าใช่ดอกสบายดีเด้อ
มานะ โดยสบายด
บ่เสียงเมียงบ่ยาวคัดลัด
ีทางบ่เสียง
น้องน้ำฝนยังกินหุยอยู่ในมือเลย
มานี่
โอ้ว่าดอก
เอาดีเถอะโมอยู่นี่ก็ได้เนาะจานเนาะยัง
เออ เอาหมู
โดยคันว่าอยากเข้าไปโม่น้ำทำเมกับโม่ได้
หมู
โม่อยู่นี่ก็ได้โดย
เราไม่ได้ซื้อมาเลยให้เพิ่นแล้ว
เป็น สิเป็นอย่างนี้เนาะ
โอเคโอเค
นี่น่ะแห้งเนาะ
โดย
โดย
บ่เดี๋ยวกองดู
ยังถ่าบอลี่บอตูนนังลุงเฮิงบ่ทันได้มาเนาะ
อืม
พี่น้องเอ้ย
ลุงเพิ่นมาอยู่บ่
ยัง
โดย
เพิ่นมาอยู่บ่
ไปสายมิตรบ่เตียงก็สิขอตัวจบคลิปแล้วก็นั่งลิ้นน้ำหมู่น้ำพวกก่อนเนาะจักเด็กจักหน่อยจังกลับพี่น้องวันนี้ก็มาฮอด
โดย โดย
เฮือนฮอดซานเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ในโมทนาบุญนำตูเม เพิ่นรับเป็นเจ้าภาพเด้อเนาะ
โดยแมน
เราเป็นลูกเด้อเป็นพ่อพี่น้องที่เสียหรือว่าทางพ่อเฒ่าจานลาวเฮาเนาะ
โดยตา เนาะอยู่บ้านเฮาก็ฮ้องบ่เฒ่าเนาะหรือว่าตู้ใหญ่เนาะ
พ่อเฒ่าแม่น
โดย
พ่อเฒ่าพ่อตู้พี่น้องเอ้ย
โดยก็มีแต่สิขอบคุณเนาะเอ้ยบ้านนี้เนาะ
โดยขอบคุณด้วยบัดนี้เพิ่นก็ได้ทาง
โดย โดยที่ว่าเพิ่น
เพิ่นก็ฝากมาซอยล้านหนึ่ง
หมู่บุญ โดย
มา
เฮ็ดบุญนำพ่อตู้เนาะ
โมบุญ เนาะโดย
โดยก็ต้องขอขอบคุณเนาะหรือว่าขอบใจเอ้ยบ้านนี้หลายๆเด้อเนาะที่ฝากเงินมาเฮ็ดบุญนำเนาะหรือว่า อันนำพ่อตู้นี่แหละเนาะก็ขอให้เอ้ยบ้านนี้กับครอบครัวอยู่ดีมีแฮงเด้อความเจ็บอย่าสุได้ความไข้อย่าสุมีเนาะขอให้เอ้ยบ้านนี้อายุมั่นขวัญยืนเด้อเอ้ยเด้อให้ทานมาสำใดก็ขอให้ไหลกลับคืนไปหาเอ้ยเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านๆเท่าเด้อเด้อเนาะเอ้ย
โด ย สาธุ
จะได้ก็ขอบใจทางบ่าวเตียงเพิ่นนำเนาะ
โดย
ก็ขอให้บ่าวเตียงเพิ่นเนาะอายุมั่นขวัญยืนให้ร่ำให้รวยยิ่งๆขึ้นไป
โด ย
ร่ำรวยขึ้นกว่าเก่าหั่นแหละพี่น้องเนาะก็หักแพงกันพี่น้องเอ้ยเนาะหมู่คู่พี่น้องขอบใจเบิดสุกูทุกคนแหละเด้อ
โดย โดย
โดย
อ่ะพี่น้องบ่เตียงก็มีน้ำ8แพ็คน้ำอัดลมเนาะกับ โอวัลตินกับกาแฟน้ำหมักตะเวน ມາຊ່ອຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ແລະໝູ່ຄູ່ກໍຊ່ອຍກັນ ຍາມມີວຽກມີງານ.
ໂດຍ.
ຜູ້ນັ້ນມີວຽກ ຜູ້ນີ້ມີງານນີ້ກໍຊ່ອຍກັນເນາະ. ຊີ້ແຫຼະ ໝູ່ຄູ່ບັດເພິ່ນບັດໂຕພີ່ນ້ອງເອີຍ ບັດເຮົາແດ່ ບັດໝູ່ແດ່ ກໍຊ່ອຍກັນໄປເນາະ. ເອົາ ສຳລັບມື້ນີ້ບ່າວຕຽງຂໍຕົວຈົບຄລິບກ່ອນ ຊິນັ່ງຫຼິ້ນນຳໝູ່ນຳຄູ່ ແລ້ວກໍຈັກໜ້ອຍກໍຈັ່ງກັບໄປພັກໄປຜ່ອນມື້ນີ້ເນາະ. ຢູ່ດີມີແຮງເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໂອ້ຍ.
ໂດຍ <laughs> ຍັງມີອີກຫຼາຍຄົນຢູ່ ທີມງານທັນໄດ້ມາຮອດເນາະ.
ໂຫດເນາະ ຫົນທາງເນາະ.
ພີ່ນ້ອງ
ໄກ.
ໂດຍ.
ດຽວເຮົາຊິຈົບຄລິບກ່ອນແຫຼະ ຢ້ານແບັດໂທລະສັບເບິດ ພີ່ນ້ອງ ລືມສາກແດ່ເນາະ. ຢູ່ດີມີແຮງເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນເດີພີ່ນ້ອງເດີ.
ໂອ້ຍ ຂອບຄຸນຫຼາຍໆ ໂດຍ ພີ່ນ້ອງເດີ.
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ.